ง samwaตีแสกหน้าการเมืองไทยนะครับ ขอบคุณ FC ทั่วไทยทั่วโลกครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง dang samwaตีแสกหน้าทางการเมืองนะครับด้วยดีเสมอมาครับ นะ วันนี้ก็พบกันในวันที่นะครับ 20 กรกฎาคม 2568 ครับนะช่อง dang samwaตีแสกหน้านะครับ ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับนะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับ ท่านผู้ชมนะครับจะได้ติดอาวุธทางปัญญาครับ นะให้กับคนไทยได้ หูตาสว่างครับ นะได้ เข้าใจการบ้านการเมืองจะเป็นภูมิคุ้มกันเพื่อไม่ให้ถูกหลอกนะครับ นะประเด็นข่าวสารวันนี้นะครับช่อง dang samwaตีแสกหน้าการเมืองไทยครับ นะก็เกี่ยวกับนะครับ นะ การขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ครับ นะโดยเฉพาะสวครับสวเป็นคนมีอำนาจแต่งตั้งครับ แต่งตั้งกกต.ครับ นะคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ นะแต่งตั้งปปช. แต่งตั้งตรวจการแผ่นดินแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญแต่งตั้ง นะครับ นะสตง.ครับ นะสตง.คือองค์กรนี่แหละทั้งหมดนะครับนะเขามีอำนาจในการแต่งตั้ง มันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ครับผมมีคำถามครับให้กับ FC นะครับทั่วไทยทั่วโลกได้รู้นะครับ มันมั่วครับ นะ มันมั่วไปหมด เพราะว่า คนที่จะมีสิทธิ์ลงโทษสวครับ <laughs> ก็คือกกต.ครับ กกต.มีสิทธิ์ลงโทษสวครับมีอำนาจในการลงโทษสว หัวสวโกงนี่แหละครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจในการนะครับ นะสั่งหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่ศาลแผนกเลือกตั้งนะครับสวเป็นคนตั้งครับ อย่างนี้ถือว่ามันขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ครับ นะนี่คือสิ่งที่คนไทยจะต้อง นะครับ จะต้องตื่นรู้จะต้องเข้าใจนะครับ นะเห็นหรือยังครับ นะบูรพาครับนะครับกดหนึ่งนะครับบูรพาครับนะ <laughs> เสียงเป็นไงครับนะสัญญาณภาพสัญญาณเสียงครับเป็นไงบ้างครับ นะ ขอความกรุณาครับนะเพราะว่า เกิดความไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าไม่ทราบว่าภาพหรือเสียงเป็นไงบ้างครับส่งสัญญาณนะครับกดหนึ่งครับ นะกดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เข้ามาครับ นะเข้ามา ครับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณบูรพาครับนะขอบคุณมาก นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ในเมื่อมันขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับ นะคดีฮั้วสวเนี่ย คดีโกงเลือกตั้งสวที่มาของสวเนี่ยครับ นะ ในเมื่อมันชัดเจนขอบคุณนะครับชัดเจนนะครับ นะขอบคุณมาก เห็นหรือยังครับเจอกันทุกวันนะครับนะเวลาเช้าๆนะครับนะตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ2 โมงเช้านะครับนะที่จะ ติดตามตีแฉกหน้านะครับ dang samwa นะครับหรือว่าช่อง dang samwa ตีแฉกหน้าถือว่าเป็นช่องใหม่ครับก็มี FC ถามนะครับและช่องเก่าช่องหลัก ยังนะครับยังออกอากาศอยู่หรือเปล่าครับก็ยังดำเนินการปกตินะครับ ก็เป็นการสร้างช่องเพื่อรองรับในการเกิดวิกฤตนะครับของช่อง เราก็จะได้มีทางออกนะครับเราจะได้นะครับรองรับได้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตเราอาจจะมองไม่เห็นครับเราจะคาดการณ์ไม่ถึงว่ามันจะเกิดเหตุเกิดการปิดช่องเกิดการยิงช่องอย่างนี้ครับนะเป็นเรื่องใหญ่ครับท่านผู้ชมนะก็นะครับขอฝาก นะครับแชร์ไปเยอะๆครับนะกดติดตาม ขอความกรุณานะครับนะ <laughs> ถ้าช่องนั้นหายไปท่านก็จะมาเจอกันที่ช่องนี้ครับ dang samwa นะครับยังยืนหยัดปักหลักนะครับต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ นะ ในเมื่อมันขัดกันแห่งผลประโยชน์ครับ นะขัดกันแห่งผลประโยชน์ มันก็ขัด รัฐธรรมนูญครับ นะทุกอย่างมันขัดมาตรา 5หมดครับมันดำเนินการไปไม่ได้ครับเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดกฎใดบัญญัติใด นะครับ นะคำประกาศคำสั่งใดมาขัดหรือแย้งกับมาตรา 5ครับจะบังคับใช้ไม่ได้ครับ นะเห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชม บ้านเมืองเราเละเทะนะครับ ในรัฐธรรมนูญปี 50 นี่เละเทะ คนร่างก็ไม่ใช่คนครับ นะนี่แหละครับ มันจบมาจากไหนครับกฎหมายครับ มึงจบมาจากไหนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์กฎหมายมหาชนครับมึงจบมาจากไหนครับไอ้มีชัยไอ้วิษณุครับนะไอ้บวรศักดิ์พวกมึงจบมาจากไหนกฎหมายครับกูถามหน่อยครับ นะกฎหมายออกมาดิไอ้เจตเป็นไงไอ้เจต ไอ้ควายเจต <laughs> ไอ้พวกสนชครับ หมาทั้งนั้นครับที่มึงร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาครับ หมาทั้งนั้นครับไอ้ประพันธ์คุณมี สมชายแสวงการธรรมนูญสุทธิสมานครับ นะไอ้เสรีสุวรรณพานนท์ควายทั้งนั้นพวกมึง ปล่อยไม่ได้ยังไงครับ นะ โจรไปแต่งตั้งครับ ไปแต่งตั้ง นะครับไปแต่งตั้ง ศาลนะครับมาตัดสินตัวเองครับ เละเทะเละตุ้มเป๊ะครับท่านผู้ชม นะอย่างผมไปปล้นร้านทองครับ นะศาลก็เป็นของผมมันจะผิดอะไรล่ะครับ กกต.ก็ผมเป็นคนตั้งมากับมือครับ นะอย่างผมจะโกงเลือกตั้งอย่างนี้ผมสมัครสสผมโกงเลือกตั้ง นะพรรคของผมนี่โกงเลือกตั้งซื้อเสียงครับ นะแล้วกกต.เป็นของผมเองเนี่ยนะครับ นะเห็นหรือยัง เป็นของผมเองครับ กกต.ผมตั้งกับมือครับ ถึงมันกล้าโกงไงครับสวพวกนี้มันถึงกล้าโกงมันถึงกล้าท้าทายนะครับ นะ ฟ้าดินขนาดนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนที่ตัดสินมันตั้งมากับมือไง <laughs> โอ้โหครับอายไปทั่วโลกครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเคสนี้ทำไมไม่มีใครพูดครับ ไม่มีใครเห่าเหมือน dang samwa ครับนะ ไม่มีใครนะครับนะ ตีแฉกหน้ามันเหมือนดี dang samwa ครับ กูจะโกงก็ได้ครับเรื่องอะไรครับกกต.ก็เป็นคนตั้งศาลเราเป็นคนตั้งครับ ถ้าไม่โกงมันก็หมาสิครับสวอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะเลือกกันเองเหรอครับ นะมันจะเลือกกันเองเหรอครับ เห็นหรือยังครับร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตีตกหมดครับ นะ นักร้องฝ่ายเราหรือว่าฝ่ายท่านคำรบปัญญาแก้วร้องไปตีตกหมด นะครับ เห็นหรือยัง <laughs> ประเทศมันเละเทะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะ FC ครับ เราต้องช่วยกันแล้วล่ะครับว่าเราจะนะครับปัดกวาดประเทศเราจะแก้ปัญหาประเทศของเรายังไงครับเราจะพึ่งใครครับเราต้องพึ่งพลังของประชาชนทั่วประเทศเนี่ยครับ นะที่จะมาเล่นกับพวกมันครับนะทักทายคุณอานะครับวันอาทิตย์ครับนะขอบคุณนะครับ นะเห็นหรือยังครับ โอ้โหครับมันเล่นได้ยังไงครับท่านผู้ชม นะ ที่มันกล้าโกงที่มันร่วมกันกับโกงกับพรรค สีน้ำเงินเพราะอะไรครับ <laughs> มันถึงบอกโอ้ยนะครับ นะ มันออกมานะครับ มาจัดหนักเลยครับ นะ ต่ำสักกว่าครับ ดีไอต่ำสักกว่าไม่มีอำนาจชี้มือเลยครับ ได้สวตัวตึงทั้งหลายครับ ที่มันมาเห่าเนี่ยนี่ยัง ดีไอไม่มีอำนาจ นะครับต่ำสักกว่า กูเป็นสวโว้ยนะครับ นะ ขบวนการโดยเฉพาะกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องไม่มีอำนาจ อย่ามาแทรกแซงเห็นไหมยังครับมันชี้หน้าทุกองค์กรเลยครับ ก็เพราะว่ามันนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมันก็เป็นคนตั้งไงครับ กกต.ก็เป็นคนตั้งปปช.ก็เป็นคนตั้งครับ มันประกาศเลยนะครับ นะสวมันประกาศเลยครับมันไม่ยอมรับองค์กรใดๆเลยนอกจากนะครับ นอกจากองค์กรที่กูตั้งมาด้วยมือของพวกกูเองเห็นหรือยังครับ <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมเหมือนกับเรา นะครับนะตั้งศาลไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปปล้นครับ ตำรวจมาจับนะครับนะมันจะมีผลคดียังไงอะครับในเมื่อศาลเนี่ยนั่งตัดสินกูเป็นคนตั้ง นะครับนะนี่คือสิ่งที่มันเน่าเฟะมันเละเทะครับ สังคมไทยในยุคนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องจะทำยังไงล่ะครับ นะถ้าทำยังไงครับ ในเมื่อ ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่านะครับ นะไม่มีอำนาจครับ ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามีอำนาจในเมื่อ นะครับ เขาก็ชี้มาที่กกต.เลยครับ นะบอกว่ากกต.ก็ทำ นะครับเขาก็ ดำเนินการอยู่ครับ นะ ทางอำนาจทางกฎหมายกกต.ปปช.ก็ดำเนินการอยู่ครับ นะเขาไม่ยุ่งครับเขาก็ตีตกครับ นะล่าสุดนี้ก็ตีตกครับท่านผู้ชมล่าสุดนะครับ นะสว โกงเลือกตั้งหน้าด้านพวกนี้มันแต่งตั้งอะไรครับ อัยการสูงสุดครับ นะแต่งตั้งอัยการสูงสุดครับ ทั้งที่นะครับถ้ามันไม่หน้าด้านครับ นะถ้ามันไม่หน้าด้านมันจะตั้งได้ยังไงครับ นะมันตั้งเพื่อประโยชน์ของพวกมันนะทั้งเพื่อที่จะไปตัดสินพวกมันทั้งนั้นครับ นะทั้งที่สวฝ่ายนะครับ ฝ่ายเสียงข้างน้อยครับเขาก็บอกว่าให้ชะลอไปก่อนครับ นะให้ชะลอไปก่อน อย่าเพิ่งตั้งครับนะแต่มันก็หน้าด้านครับมันจะเอาอย่างเดียวครับ ผิดถูกไม่รู้แหละครับกูจะแต่งตั้งไว้ก่อนครับ ท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่นะครับประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับท่านผู้ชม มาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ นะเห็นหรือยังครับ แต่งตั้งมาเฉยเลยครับนะ ทั้งที่นะครับ เห็นหรือยังครับนี่ครับ วุฒิสภาเห็นชอบนะครับอิทธิพรแก้วทิพย์ครับ นะ เป็นอัยการสูงสุดคนที่20นะครับนั่งขึ้นแท่นครับ เห็นหรือยังครับ ความ นะครับหน้าด้าน นะครับของสวโกงเลือกตั้งครับ นะเห็นหรือยังครับมันแต่งตั้งมาได้ยังไง แต่ถ้าเป็นของมันเนี่ยครับแต่งตั้งเพื่อที่จะไปปกปิดความชั่วความเลวครับ ใครไปยื่นนะครับมันตีตกหมดครับ นะอิทธิพรนะครับ นะ อิทธิพลแก้วทิพย์ครับท่านผู้ชม ทั้งที่นะครับสวเสียงข้างน้อยครับ นะเสียวเสียงข้างน้อยเขาบอกว่าอย่าให้ชะลอไปก่อนให้เลื่อนออกไปก่อนครับ นะเพื่อให้ความเห็นชอบเพราะว่า สังคมเขาจับตามาครับในเมื่อสวนี้เกี่ยวข้องกับคดีอยู่ครับ นะหัวเลือกตั้งอ้างยี่ซ่องโจร นะครับเส้นทางเงินอยู่นะครับแต่พวกมันไม่ฟังครับ นะพวกมันไม่ฟังพวกมันเดินหน้าต่อไป กูหน้าด้านไว้ก่อนครับนะกูไม่กลัวครับนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญกูก็ตั้งมากับมือครับกูจะไปกลัวอะไรครับศาลแผนกเลือกตั้งกูก็ตั้งมากับมือครับ เห็นหรือยังครับผมถึงบอกว่าในที่ไปที่มาครับนะที่ไปที่มาเนี่ยมัน นะครับ นะมันเป็นคุณกับพวกมันหมดครับผมถึงบอกว่ามันการขัดแย้งครับนะความขัดแย้ง นะครับนะขออภัยนะครับ นะขออภัยครับนะ <laughs> ขออภัยครับท่านผู้ชมนะครับนะ ไม่หลุดครับไม่หลุดขออภัยครับนะครับ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม เราต้องช่วยกันเราต้องร่วมกันนะครับนะเป็นไงครับ นะขออีกครั้งหนึ่งครับเสียงเป็นไงบ้างครับนะ <laughs> นี่คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าคนไทยเราต้องรู้ครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าการบ้านการเมืองเนี่ยเราต้องติดตามนะครับ ถ้าเราไม่ติดตามเราก็นะครับโดนหลอกนะครับ โดนมันหลอกนะครับองค์กรนี้เราเอาไว้ไม่ได้ครับ นะเพราะว่าอันตรายครับ นะโดยเฉพาะ นะครับการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับ ไปดูครับมาตรา ครับ นะ มาตรา185ครับขัดกันแห่งผลประโยชน์ครับ นะขัดกันแห่งผลประโยชน์ แล้วมันจะนะครับ มันก็จะไปขัดกับมาตรา5ครับ คือสสสวครับ นะสสสวจะใช้สถานะตัวเองครับ นะเพื่อ ไปแทรกแซงครับองค์กรต่างๆไม่ได้ครับ นะโดยเฉพาะไปร้องเนี่ยครับ ร้องเพื่อให้ปลด เพื่อให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทวีสอดส่องเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ แต่ศาลรัฐธรรมนูญมันรับไงครับ รับทำไมครับก็เพราะว่ามันแต่งตั้งเพราะว่า พวกนี้มันเป็นคนตั้งครับ นะแต่ชุดที่ผ่านมาครับประยุทธ์เป็นคนตั้งไงครับ ประยุทธ์เป็นคนตั้งสวมาคัดเลือก นะครับตุลาการ นะครับศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตครับเห็นหรือยังแต่ช่วงนี้มันก็หน้าด้านครับ นะมันหน้าด้านแต่ถ้าไม่ใช่คนของพวกมันครับ เห็นไหมครับศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีครับมันตีตก นะครับนะ มันตีตกครับยื่นเข้าไปให้มันให้ความเห็นชอบตรวจสอบคุณสมบัติครับทั้งที่คณะกรรมการเขาตรวจสอบผ่านมาครับ นะ เขาผ่านมาหมดแล้วแต่พวกนี้ตีตกถ้าไม่ใช่คนของพวกมันมันจะตีตกเหมือนกับที่แล้วที่ผ่านมาครับ มี3คนนะครับ นะที่จะมาเป็นคณะกรรมการปปชครับ นะ3คนครับ นะดูสิครับ นะ3คนมีใครประกอบประจวบนะครับ นะเพียรศักดิ์นะครับ นะเพียรศักดิ์มันตีตกทั้งสองครับ นะเห็นหรือยัง ทั้งที่คณะกรรมการปปชเนี่ยขาดอยู่3คนครับ นะพ้นตำแหน่งไป3คน แต่มันเอาพันศักดิ์ครับเพราะว่าของคนของพวกมันไงครับ ถ้าคนของพวกมันเนี่ยมันเอาครับแต่ถ้าไม่เป็นคนคนอื่น ตีตกหมดครับองค์กรนี้ครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะ ขออภัยนะครับไม่หลุดอยู่เรื่อยครับนะ ขออภัยครับไม่หลุดอยู่เรื่อยครับท่านผู้ชม นะ ครับ สำหรับวันนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะขลุกขลักนะครับนะ วันนี้ก็ นะครับ แค่นี้ก่อนครับนะแค่นี้ก่อนวันพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับอาจจะตอนเย็นๆเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ